สวัสดีครับอิ๋ว Channel กับคนสุรินทร์ พามาเบิ่ง คลองหลังวัดอ้อมน้อยนะครับ นี่คือวัดอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นี่เป็นถนนด้านหลัง ติดกับ ถนนเพชรเกษมนะครับ นี่เป็นคลองระบายน้ำ อยู่หลังวัดอ้อมน้อย แต่ก่อนน้ำดำคักกว่านี้นะครับ อันนี้มัน เขารักษา มันมันเลยใสดีขึ้น ใสขึ้นกว่าเก่านะครับน้ำดีกว่า แถวแถวอ้อมใหญ่อ้อมใหญ่น้ำดำนะครับ แต่ว่าก็ยังมีขยะถิ่มลงน้ำอยู่นะครับ กำแพง เฮ็ดไว้จนสุดคลองนะครับ กันตก กันรถแล่นตกน้ำ เอ้ย แต่ก่อนบ่มีลูกระนาดนะครับ ใส่หัวก็เฮ็ด เพราะว่าผมบ่เคย มาทางนี้โดนแล้วน่าสิเป็นปีแล้วนะครับ งานวัดอ้อมน้อยก็บ่ได้มาเที่ยวนะเขา พอวัยรุ่นขี่รถเร็วเขาเลยเฮ็ดลูกระนาด เลี้ยวขวา นี่เป็นโกดัง เซานะครับ โกดังเซา เซาเฮ็ดโรงงาน เก็บของแน่ เป็นโรงงานแน่ ซอยนี้จะทะลุไปโอโนโนนะครับ โรงงานโอโนโน เลี้ยวขวาก็จะออกถนนเพชรเกษมนะครับ ของผมเลี้ยวซ้าย นี่คือโรงงานโอโนโนนะครับ นี่อู่ช่างมนนะครับ ช่างมนเซอร์วิส เออ
อยู่ตรงมันหอดใส่
ส่งหอดวัดเลยเหรอ อิ๋ว Channel คนสุรินทร์สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ